ค่ะ
ยืนแอคตั้งนาน สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ELEGERz Channel นะครับวันนี้ก็ ว่าง โดนคุณนายเขาใช้ทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่ วันนี้เธอต้องทำกับข้าว
อันนี้เราจะมาทำ ผัด ทุยผัดผักทุย ผัด
มันจะเป็นกับข้าวบ้านๆนะคะ วันนี้อยากกินกับข้าวบ้าน
ผักบุ้งนะครับวันนี้ผัดผักบุ้ง
ๆบังคับนางมาทำ
มาดูส่วนผสมก็จะมีผัดผักบุ้ง เนื้อหมู พริกกระเทียมโขลกละเอียดแล้ว
ละเอียดแล้วเหรอ
<laughs> มา เฮ้ย อย่าแก๊สหมดตอนนี้นะไม่เอานะ อันดับแรกเปิดไฟ ตั้งกระทะ เหี้ยขำอ่ะ
อะไรวะ พ่อครัวทำไปขำไปเอา อร่อยไหม
ยังไม่ทำเลย จำไว้นะครับน้องๆหนูๆก่อนทำอาหารต้องล้างมือให้สะอาด เชื่อกูจะโดนเขาด่า
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ ดูจากลักษณะเราจะได้กินไหมวันนี้ ไม่น่าได้กิน
โอ๊ะ
โอ้
มา จริงจังแล้ว ใส่พริกกับกระเทียมที่โขลกไว้นะครับ โอ้ย เจียวไปเลยครับน้องๆ เปิดไฟกลางๆนะ หนูๆ แล้วพี่โชเล่ด่ากูทำไงเนี่ย ผัดให้หอมเลยดูนี่ถ่ายอะไรคนวะใครเขาอยากดูคนกัน
เผื่อเขาอยากเห็นหน้าเธอ
โอ้ ก็ ใส่หมูน้องๆน้ำมันเยอะไปแล้ววะ เชี่ยน้ำมันเยอะเกินวะ เชี่ย
ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แบตจะหมด
กี้ใส่น้ำมันเยอะไป มาใส่หมูไปเลยน้องๆที่น่ารักทุกๆคน หมดแล้ว ไปเพิ่มไฟไป อุ้ย โอ้ นั่นนะ นั่นนะ
ลีลาเยอะ
ไม่ได้กินแล้ว
รอดูรสชาตินะ
อุ้ย ไปแล้ว
ตอนนี้พริกละเอียดมาก
ละเอียดเข้าตาซะ
ดูหน้าคนผัดจริงจังมาก
ผัดพอให้หมูสุกนะน้องๆ เปิดไฟกลางๆพอ
อ๋อ
ใส่ซอสฝาเขียว
จะรอดไหม
ไป
พอเดี๋ยวเค็ม
เดี๋ยวเค็มแล้ว
เฮ้ยนาน
ว่าแต่กู
อ่ะ
เฮ้ยหมดหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วน้องๆ ผงปรุงรสหมด
ไม่หมดหรอก
โอ้ยปิดก่อนเขาไม่จ่ายเราปิดยี่ห้อ ก็เฮียแล้ว
ปิดไม่ทันแล้วเห็นแล้ว โอ้
ใส่ผงปรุงรสไป
เค็มอ่ะดูแล้วอ่ะ
ไม่เค็มหรอกไอ้น้องเอ้ย ไฟดับเลย คนให้เข้ากัน
อ่ะเผื่อเขาอยากเห็นคนผัด
แล้วแต่กลิ่นเค็มเริ่มมาแล้วว่ะ
รกจริงอะไรจริงนะคะ ครัวก็จะดูแบบว่ารกๆหน่อย หมดขวดแล้ว
การเป็นเชฟที่ดีต้อง ครัวเลอะ
ครัวรกอ๋อถ้าครัวสะอาดแบบ
จำไว้นะน้องๆ
จะทำไม่อร่อย แล้วขวดน้ำอะไรเยอะแยะมากมาย
ไม่บอกเธอ
อ่ะเรามาดูใกล้ๆกันนะคะว่าน่ากินไหม พอได้อยู่
หมดทุกอย่างครัวกูนอกจากจะรกแล้วแม่งยังไม่มีเหี้ย
ได้ <laughs> ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ได้อยู่
หายแล้ว
คนถ่ายก็ไม่ค่อยนิ่งหรอกมือ ต่อไปเป็น
ชิม ช้อนใหม่แล้วนะ
ตอนนี้เรามาชิมกันนะคะ แล้วดูหน้าคนชิมนะคะ เป็นไง
เค็ม
<laughs> ว่าละ
เอ้ยน้ำตาลก็หมดชิบหายแล้วนี่ไง
ไม่หมด ไม่หมด โอ้โห ดูถุงน้ำตาล
โคตรเก่าเก่าเหมือนคนถ่ายเลยชิบหาย
<laughs> อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยครบหรอกวันนี้น่ะ มีอะไรก็ใส่ไป
วะ
โอ๊ย
หายแล้วกู
จะกินได้ไหม เนี่ย หวานเจี๊ยบอะ ดีนะชอบหวาน
อันนี้มันเป็นสูตรลับนะครับน้องๆ สูตรลับของพี่เองที่ไปเรียนจาก สิงคโปร์มา
หน้าตาได้อยู่นะ อ่ะ ดูหน้าคนชิม
เขี่ยหวานจัด
เมื่อกี้เค็มอันนี้หวาน ไม่มีความพอดี ใส่ผงปรุงยัง
โอ้ยของอร่อยเขาไม่ใส่หรอกน้องเออ
เราขาดไม่ได้เลยนะ บ้านหลังนี้เนี่ย ต้องใส่นะ
เอาจริงผมไม่ติดนะไอ้ ผงนัวอะไรนะ ไม่ละเฮ้ยกระทะกูเฮ้ยน้องเอ้ยไปลุย
ตามด้วยผักบุ้งนะคะ กับข้าวบ้านๆ กินได้ไหมวันนี้
เอ้ยหมูหาย
ครัวก็รกของก็หมดนะคะ อะไรไม่พร้อมสักอย่าง แต่อาจจะอร่อย รอดูรสชาติกัน
จริงๆมันไม่เค็มหรอกพอเราใส่ผักเข้าไปมันจะมีน้ำในผักมันจะทำให้
รสชาติมัน
ลดความเค็มไปนิดหน่อย ชอบเยอะก็ใส่เยอะผัก เนี่ยคนถ่ายก็ชอบ
นี่แหละเมนูคนถ่ายชอบ
ใช่ไหมน้อง
โดนพุงทำไม ถ้าได้อยู่
ถ้าทำตอนเนี้ยเละ
จากที่รกอยู่แล้วทำเสร็จก็จะรกหนักกว่าเดิม
ในจานไม่ตรงไม่เตรียมอะไรเลย
ครัวอาร์ม
ลก ชิบหาย
รกมาก
ความลก ยอดความลก มาเขาให้ ว้าว ดูครับน้องๆ
<coughs> โอ้ย
ไม่ไหวแล้วอ๋อคนถ่ายกูไม่ไหวแล้วจะตาย
ฉุน ถ้าใครชอบให้ ELEGERz ทำอาหารแบบไหน เม้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้นางทำให้เดี๋ยวจะบังคับนางทำ
ดูน้องเอ้ย ของจริงว่ะ
อุ้ยน่ากินอยู่นะ ได้อยู่